ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องต้นกฐินทุกต้น ทุกสาขาทุกอาชีพ นะครับไม่ว่าจากเชียงสา
ได้ยินเสียงเพลงมาได้ค่ะอยากเต้นอย่างเดียว
ไม่ว่าจะจากลำพูน ไม่ว่าจากโดยเฉพาะประธานใหญ่เราวันนี้นะครับ
เต้นก็ประมาณนี้แหละค่ะโยกหน้าโยกหลัง
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณททท.สุรินทร์ทท.บุรีรัมย์นะครับหลายจังหวัดที่มาร่วมกันในภาคอีสานมาต้อนรับท่านผู้ว่าทอดกฐินณวัดป่าเจียงวันนี้ขอบพระคุณด้วยกำลังใจศรัทธาจริงๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ไม่มีอีกแล้วยิ่งใหญ่นะครับ พิเศษในวันนี้ เรามีพระพุทธรูป
โอ้กฐินวัดป่านะคะกฐินวัดป่า
จาก นะครับ
วัดป่าอาเจียงนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
จากเขืองสานะครับซึ่ง เป็นพระพุทธรูปหินดำนะครับ
เป็นวัดป่าค่ะ
ทำมาจากอุกกาบาต เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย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  ครับครับครับ เฮ้ย เริ่มมันเริ่มมาโซ่สไลยิงได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจารย์คันเลยเว้ยสั่นๆเลยขอเสียงหน่อย
กันตึมกันตึมดนตรีเพราะนะคะ ชอบเสียงโซนะคะแม่ค้าก็ชอบนะคะ เสียงโซ กันตึม
อย่าลืมนะครับ ข่าวดีข่าวดีให้ทราบนะครับ นางรำวันนี้พายบัวบานจะโปรยทาน 20,000 กว่าบาทครับ ลอยแน่นะครับลอยแน่ เฮ้ยเฮ้ย FC มาแล้วเฮ้ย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  ลูกเท้าเอ้ย แม่เท้าเอ้ย จอบเสีย พายตัวฟังคนเจ้าเอ้ยเชียงใหม่
ย้ำมาพี่ย้ำมาหาหมูครับพี่
อย่าลืมนะครับ
เต้นไตไปเลย
พลายบัวบูล พลายบัวบาน ขวัญเงิน รออยู่หน้าวัดนะครับ จะให้ท่านมอบผ้าไตร ให้ กับผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้กับคุณแม่คุณแฟรงค์พร้อมกับ ขวัญเงินมอบให้คุณภวัต คุณธนชัยตัวแทนจากจังหวัดปทุมธานีอำเภอลำลูกกาครับ
สาวโนนะคะชุดอย่างสวยมาเลยสาวโน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มอบเสร็จนะครับ ทางมอบผ้าไตร พายผู้บานจะมอบเงินก้นถุงให้กับเราอีกครับ น่าตะลึงแน่นอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เงินถุงปุ๋ยใหญ่
จ้าบ่เป็นหยังค่ะแม่อัน สวัสดีค่ะ งานหลาย
ไงแน่มันสู้มันสู้มันร่วมสู้เป็นไงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมวนมามวนกันสิฟอนมันเลยมันนี่ เฮ้ยเฮ้ย
พี่เป๊ปซี่นะคะ โยกน้อยๆกับไปตาหักแล้วผู้เบาลอง
อาจจะคว้าเข้าท้องช้างลูกจะคว้าเข้าท้องช้างเด้อ แม่บ้าน อย่าคว้าเข้าท้องช้าง นะครับมาทางนี้ด้วย วนมาเลยวนมาเลย ต้นดอกไม้ต้นกฐินขึ้นบนวัดเลยนะครับขึ้นบนวัดเลย
สวัสดีแม่ๆเด้อเข้ามาทักทายกันนะคะ
ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ เอามาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
สักเดือดสักเดือดอยู่
มาต่อคนรับเลยเว้ย ได้ยินมาเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้หน่อย ตะกร้ากระบุงห่อเงินทองใหญ่ๆน่ะมาด้านนี้หน่อย เฮ้ย เฮ้ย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  ช้างถอยนิดหนึ่งนะครับไม่ช้างถอยนิดหนึ่ง นะครับขอบคุณครับขอบคุณเอาเสียง
อันนี้ใส่ผ้าไหมนะคะถือแดดเหลี่ยมดีดีค่ะ
ขอมาทางนี้หน่อย
เหลี่ยมผ้าภาพอยู่
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนบัวบาน พลายมงคลพลายขวัญเงินมาด้านหน้าด้วยนะครับมาด้านหน้ามาทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วยโอ้ยฝนตกไม่ทั่วฟ้าเลยเทวดาจ๋า <laughs> โอ้ยทำไมไปตกในที่สุรินทร์เนาะ มาตกสุรินทร์ตกท่าตูมหน่อยจมพระหน่อยนี่แห้งแล้งแล้ว <laughs> ทำไมต้องตกที่บุรีรัมย์อย่างเดียวเนาะ <laughs> ขอบคุณเด้อแซมใจเด้อ ขอบคุณไม่เอาบอลโอนครบเรียขอบคุณพี่น้องทุกทิศทุกทางนะครับสายบุญเราวันนี้มีความสุขมากถึงจะเหงื่อไหลใครย้อยหรือจะมีน้ำเหงื่อออก
<laughs> ไม่ ป้าบอกว่าสิตัดชุ
ช้างเชือกครับพร้อมไหมครับบัวบาน
ดสีม่วง <laughs> ชุดสีม่วงใช่ไหมจะตรงกับวันเกิด
มงคล ขวัญเงินนะครับสามเชือก
<laughs> บ่แพงดอก
ก็ เดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าการ
<laughs> อุ้มเนี่ย
ททท.แห่งประเทศไทย
เอาไป
คุณแม่ของคุณแฟรงค์ นะคุณธนชัยนะครับสามท่าน
เออ
มารับมอบผ้าไตรจากช้าง ทำไมหลวงพ่อท่านบอกว่าเมื่อช้างก็ขึ้นข้างบนไม่ได้ ต้องมอบให้มนุษย์ผู้มีใจประเสริฐได้ไปถวาย
คิดฮอดลูกสาวจ้า
ผ้าไตร ครับทางหน้าศาลาครับ ก็ ครับผม เอาตรงนี้ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยข้างหน้ากองกฐินเลยครับนู่นข้างหน้ากองกฐินเลยครับผมจะได้สวยงามครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่านท่านใดที่ ยังไม่นั่งช้างนะครับยังไม่ได้นั่งช้างก็ นั่งอธิษฐานตรงนี้แล้วกันนั่งช้างได้นะครับ บัวบาน
แม่รักไม่รู้ไปไหนนะคะแม่รัก
บัวบานครับ มงคลครับ ขวัญเงินมาแล้วครับ บัวบานอยู่ไหนจ๋า มงคลมาเลยมงคล อยู่ด้านหน้ากองกฐินนะครับ บัวบานเชิญครับ เอามาข้างหน้าเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผ้าไตรทั้งสามไตร ผ้าไตรทั้งสามไตร คนที่ดูแล กรุณา
ไปทางใดนั่น
นำผ้าไตรมาด้วยนะครับ ครับวันนี้ยังไม่หมดครับยังเหลืออีก 30,000 นะครับยังเหลืออีก 30,000 ปลายบัวบานยังเหลืออีก 30,000 ยังโปรยไม่หมดนะครับยังเหลือเยอะ
โอ้ลืมเลยกำลังจะบอก
ส่วนผ้าไตรที่ใครจะเอาขึ้นไปถวาย แล้วก็มาเป็นเจ้าภาพเอาไปได้
มานี่เลยมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้า เดี๋ยว ช่างภาพนะครับช่างภาพเดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้ยืนแถวให้ยืนแถวอย่าไปมอบอย่างนั้นให้ยืนแถวข้างกฐินเราทั้งสองข้าง มงคลมานี่ มาอยู่หันหน้ามาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งทิศเหนือ นะครับ ท่านผู้ว่าจะอยู่ข้างช้างนะครับท่านผู้ว่าจะอยู่ข้างช้างอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับ
เจ้าเพื่อนที่อันนั้นมอบอันนั้น
อีกนะครับ
เต
มงคลบัวบานมาตรงกลางเลยครับบัวบานมาตรงกลาง บัวบานมาแล้วครับมาแล้ว ผ้าไตรเอาภาพครับภาพ
บ่มอบบ่เป็นดอก
ไหน แม่ของดาราไหนแม่ของไหนท่านผู้ว่ามาแล้วครับ เอาไหนคุณแม่แฟรงค์คุณแม่แฟรงค์เชิญครับ
สวัสดีค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเม้นเด้อต้องขอโทษขออภัย
คุณแม่แฟรงค์ครับ เชิญครับแล้วก็
เหลี่ยมตา
คุณธนชัยนะครับคุณธนชัยเชิญครับ จากลำลูกกาปทุมธานีเชิญครับ เชิญครับอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ช้างมอบ ผ้า กฐินในการครั้งนี้ซึ่งช้างเขาไม่สามารถจะขึ้นถวายทอดถวายข้างบนได้ ก็ได้ให้ทางประธานทั้งสามฝ่ายได้มอบครับนำไปถวายนะ ไตรหนึ่งก็คุณมงคลมอบให้ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยว อันนี้ให้คุณแฟรงค์นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะให้คุณธนชัยจากปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวตัวแทนชุมชนเรามานี่ครับผู้ใหญ่มานี่ครับ เดี๋ยวให้เราถือผ้าไตรก่อนให้เราถือ แล้วก็ให้เราถืออีกคนหนึ่งมาถือพ่อตุ้ยอยู่กับบัวบานนะครับนะ คนละถือแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ถือ เดี๋ยวผู้ใหญ่ถือแล้วก็ช้างจะได้มอบให้ท่านครับถูกต้องครับเชิญพลายบัวพลายมงคล ใครจะถือผ้าไตรมอบให้ท่านผู้ว่าเชิญครับ คนไหนก็ได้เชิญครับตัวแทนสักคนหนึ่งนะครับเชิญครับเชิญครับมาตรงนี้เลยเอามอบมาเลยมอบมาครับมอบมา